ชื่อก้องซอนะครับ อายุ 18 ตอนนี้เรียนอยู่ที่ SISB สิงคโปร์อินเตอร์ติดที่ CommDe จุฬาครับ ผมรู้ว่าตัวเองสนใจศิลปะ น่าจะช่วงแบบ 5-6 ขวบเลยเด็กมากครับ จับดินสอสีได้ก็เริ่มวาดหุ่นยนต์ เริ่มวาดอะไรไปเรื่อยแล้วครับ ผมน่าจะได้แบบซึมซับจากพ่อด้วยเพราะพ่อทำเรื่องดีไซน์แล้วผมก็ชอบดีไซน์มาตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนชอบแบบ explore อะไรต่างๆ แล้วก็รู้ว่า CommDe แบบเป็นที่ที่เราสามารถ explore ได้เยอะเรื่อง material เรื่องอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยสนใจ เตรียมตัวยื่นพอร์ตก็จะมีคะแนนเลขคะแนนอังกฤษครับ แล้วก็ชิ้นงาน art 12 โปรเจกต์โจทย์ที่ 12 ทาง CommDe เขาจะกำหนดมาให้ครับ ตอนแรกผมก็รีบๆทำอังกฤษกับเลขให้เสร็จก่อน แล้วก็ผมก็มีเวลาประมาณ 10 เดือนในการทำพอร์ตครับ แล้วก็มาติวที่ FAC อันนี้งานแรกนะครับ ก็คือส่วนตัวผมแบบเป็นคนชอบฟังดนตรีแจ๊สมาก ผมชอบแจ๊ส Blue Note นะครับ Blue Note จะเป็นค่ายเพลงแจ๊ส โปรเจกต์นี้จะเป็นเกี่ยวกับอัลบั้ม Recreation นะครับ แล้วคำถามที่ผมตั้งก็คือว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเอาอัลบั้มร็อกอัลบั้มเรเก้อัลบั้มแจ๊สอัลบั้มป๊อป recreate ใหม่ให้กลายเป็นแจ๊สเวอร์ชันนะครับ เพลงที่ผมเลือกมาก็จะเป็นอัลบั้มที่ผมชอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Led Zeppelin Black Sabbath Queen Pink Floyd David Bowie ประมาณนั้นนะครับ มันจะมีแบบศิลปินไทยด้วย ซึ่งเป็นชลามโนเพชรครับกับออนุมาปริ้นออกมาเป็น 12 inch vinyl cover ของจริง แล้วก็ถ่าย photo shoot นะครับ อันนี้ก็แบบ Black Sabbath แล้วก็ Led Zeppelin ผลงานต่อไปจะเป็นการออกแบบชุดพนักงานให้โรงแรม 10 ทิศนะครับ เป็นโรงแรมที่อยู่ที่ลำปาง ผมก็แบบไป research มาก่อนว่าลำปางมันมี traditional pattern อะไรบ้าง ซึ่งก็เจอมาอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าละกรไส้หมูครับ เป็น pattern ที่เริ่มแล้วก็ต่อๆกันไปเรื่อยๆให้เหมือนไส้หมูครับ ผมก็ต้องแบบเอาฟอนต์ที่เขียนว่า 10 ทิศมาเปลี่ยนให้เป็น decorative way ซึ่งมันสามารถเอามาต่อยอดใหม่ได้ ก็จะกลายเป็น 10 ทิศละกรไส้หมูครับ มันจะมี department ของแต่ละ department ของโรงแรม ลายละกรไส้หมูของแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกัน story ก็คือว่า 4 department นี้มารวมกันก่อให้เกิดโรงแรม 10 ทิศได้ครับโปรเจกต์นี้ก็ผมว่าผมใช้เวลานานมาก แล้วก็บินไปลำปางเพื่อถ่าย photo shoot ได้ครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ challenging กับผมมาก ๆ ก็คือ ชื่อว่า The Gilmore Solo นะครับ เป็นโปรเจกต์ Sound Analysis Diagram อะครับที่ผมทำขึ้นมาจากที่ผมเล่นกีตาร์เดวิดกิลมอร์คือมือกีตาร์ Pink Floyd ผมชอบ Pink Floyd มาก อันนี้จะเป็น Sound Diagram ที่ผมทำขึ้นมา แล้วก็ถ้าสแกนดูก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นกีตาร์ครับ จะเห็นเป็น visual ควบคู่กับ diagram ที่ผมสร้าง ไดแกรมก็จะเป็นแบบแนว decorative way ไม่ใช่ทำให้แบบดูรู้เรื่อง แต่ว่าเน้นแบบเน้นเท่เน้นเท่ครับ จะเห็นได้ว่าแบบมันมี element เยอะมากครับ ตอนจบก็มีแบบตาประทับเลือดของผม แต่ว่าผมไม่ได้กรีดแล้วก็เอาเลือดมาประทับ คือผมทำงานอยู่แล้วเลือดกำเดาไหลก็เลยแบบปึ๊บแล้วก็กดที่กระดาษแล้วก็สแกนมาใส่งาน งานนี้ใช้เวลาทำงานเยอะมาก มันต้องมาไล่ดูดนตรีที่เล่น แล้วก็สื่อออกมาให้มันเข้ากัน ผมเริ่มเรียนคอร์ส Creative Foundation แล้วก็เรียน Portfolio Course จากที่ FAC ครับ ได้มาเรียนที่ FAC ผมรู้สึกว่าแบบผมได้รู้ตัวเองในหลาย ๆ เรื่องว่าชอบอะไรในทางไหน แต่ละโปรเจกต์ของผม ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน แล้วทำให้ผมได้แบบไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้ครับแล้วผมก็ชอบที่ FAC แบบเราได้มานั่ง brainstorm express idea concept ของแต่ละคนแบบชอบพูดคุยกันครับ ฝากแค่ว่าแบบต้องบริหารเวลาดีๆ มาก ๆ มันเรื่องเวลามันสำคัญครับ แล้วก็แบบ always be yourself ก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด go out and find new experiences ไปหาอะไรใหม่ ๆทำ